อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ กับสุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง นะครับ ก็ ด้วยความรักความปรารถนาดี เจตนาหลักเจตนารมณ์ของผมนะครับ ก็ขอเป็นสื่อกลางในการ เผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็จะ นำ วัตถุมงคลที่เก่าธรรมชาติคลาสสิกมา รีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่อง นะครับ ถ้า จะกล่าวถึงหลวงพ่อเดิมแล้ว ท่านคือเทพเจ้าแห่งเมืองซีแควร์นะครับ ถือว่าเป็นเทพที่ บันดาลความสุข บันดาลความเจริญ ให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์มาอย่างยาวนาน นะครับ ในยุค สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ถือว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพง นะครับ ก็ทำให้มีพี่น้องประชาชนหลายชนเชื้อชาติ ก็ได้หลั่งไหล ไปพึ่งใบบุญของหลวงพ่อนะครับ เพราะว่า ยุคนั้น ถือว่าเป็นยุคสงครามนะครับ ก็ หลายๆท่านต้องการกำลังใจ ก็จึงได้ไป พึ่งใบบุญบารมีของหลวงพ่อ นะครับ ก็ทุกยอมย่านะครับ มีความลำบากมากเลยในยุคนั้นนะครับ เมื่อ ได้ไปสัมผัสกับบารมีของหลวงพ่อแล้วก็ ทำให้ จิตใจที่เศร้าหมอง จิตใจที่มีความสุขความทุกข์นะครับ ทำให้ ดีขึ้น นะครับ นี่แหละด้วยบารมีของหลวงพ่อนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ในแต่ละวันผมก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยพูดจาทักทายกับพี่น้อง นะครับ ทุกๆวัน ก็มีสิ่งดีๆก็มาเล่าเรื่องราวต่างๆ มาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟัง นะครับ ก็ถือว่าอาจจะ ถ้าสิ่งไหนดีนะครับ ท่านก็ เอาไปพิจารณาเอาไปฟังได้ ถ้าสิ่งไหนที่ที่ฟังดูแล้วมันไม่มีสาระก็อย่าไปเก็บไว้นะครับ มันอยู่ที่การดุลพินิจพิจารณาของพี่น้องทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ขอ พูดง่ายว่า เป็นสื่อกลางนะครับที่พี่น้องก็สามารถ วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็ยอมรับนะครับเพราะว่าถือว่าก็เป็นกระจกสะท้อน อ่ากลับ เข้ามา อ่านะครับให้ผมปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆนะครับแต่แต่ เนื้อสิ่งอื่นใดนะครับก็ด้วยความรักความปรารถนาดี อ่า ที่จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน ศึกษากันนะครับ นี่แหละก็ได้มีโอกาสนำบารมีของหลวงพ่อมาพูดมาให้พี่น้องได้คุยได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำ นำมีดมาโชว์ที่หน้ากล้องให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับก็เป็นมีดที่มีความสวยงามคลาสสิกมากๆเลย นะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงหลวงพ่อเดิมท่านก็มีครูบาอาจารย์นะครับพระเถราจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเดิม ยกตัวอย่าง นะครับหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้ก็เป็นพระคู่สวด ของหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงปู่เทศวัดสะทะเล นะครับพี่น้องก็จะสัมผัสได้ครูบาของอาจารย์นะครับขนาดหลวงพ่อเดิมยังโด่งดังขนาดนี้ ครูบาอาจารย์ของท่านจะเก่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงหลวงพ่อเงินก็ สมัย สมเด็จรห้านะครับหรือว่ารัชกาลที่ห้าก็ได้ เสด็จประพาส ที่แม่น้ำเจ้าพระยาล่องเรือไป นะครับก็ ท่านก็ได้ เสด็จ ไปที่วัดพระปางเหลืองนะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองก็ได้ ทำน้ำมนต์จินดามณี นะครับ ถวายให้กับ รถถวายให้กับสมเด็จรห้านะครับ จนเป็นที่มาและโด่งดังสุดๆของน้ำมนต์จินดามณีของหลวงพ่อเดิมเอ้ยของหลวงพ่อเงินวัดพระกลางเหลืองนะครับเนี่ย นี่แหละครับถือว่าสุดยอดมากๆแล้วก็ หลวงปู่เทศวัดสะทะเลหรือว่าหลวงพ่อเทศนะครับก็เป็นพระคู่สวดของหลวงพ่อเดิมเช่นกัน อืมนะครับนี่แหละเรื่องราวประวัติความเป็นมาต่างๆ แต่ละครูบาอาจารย์นะครับผมก็ถือว่าได้นำสิ่งดีๆมาแชร์ประสบการณ์ให้ พี่น้องได้ชมได้ศึกษากัน นะครับ เจตนาหลักแล้วเหมือนที่ผมบอกนะครับ บางทีบางท่านมันก็อยู่ที่ การพิจารณาและก็ตัดสินใจนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับสิ่งเหล่านี้เราจะบังคับกันไม่ได้ เพราะนั้นพี่น้องได้สัมผัสแล้วก็จากประสบการณ์จริงที่ผมได้ ประสบการณ์มานะครับก็ถือว่า เป็นครูหรือว่าเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า ทำให้ผมได้มีโอกาสมาพบมาเจอกับบารมีหลวงพ่อนะครับ ทำให้ ถือว่าพลิกชีวิตหรือว่า เปรียบเสมือนการได้ชีวิตใหม่ก็ว่าได้นะครับพอมาเจอกับบารมีของหลวงพ่อแล้วทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น เพราะว่าเราก็จะ อยู่ ในศีลในธรรมนะครับจริจริยธรรมต่างๆเราต้องพัฒนาจิตใจตัวเอง ให้สูงขึ้นมากๆนะครับ นี่แหละครับก็ ด้วยความรักความปรารถนาดีจริงๆนะครับผมก็ขอเกริ่น นะครับสิ่งต่างๆข้อมูล นะครับที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของหลวงพ่อ นะครับมาให้พี่น้องได้ฟังได้แชร์ประสบการณ์นะครับเอาละวันนี้เดี๋ยวก็ จะมาเข้าเรื่องราวเกี่ยวกับ วัตถุมงคล มีดเทพสตากันเลยดีกว่านะครับแต่วันนี้ก็จะนำมีดที่มีความสวยงามคลาสสิกมีดถือว่าเป็นมีดยุคต้นนะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันนะครับเป็นมีด ขนาดสี่นิ้วเล็กๆนะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับที่มีความสวยงามและคลาสสิกมากๆเล่มนี้ จริงๆก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ในวันนี้ก็ คิดถึงนะครับต้องบอกอย่างนี้เลย เหมือนกับ มีพี่น้องจะมาเช่าบูชาไปอะไรอย่างนี้ก็จึงได้ขอโอกาสมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ พี่น้องจะได้ชมได้ศึกษา ได้สัมผัสด้วยสายตานะครับเป็นภาพแห่งความทรงจำนะครับเพราะว่าประวัติความเป็นมามีดเล่มนี้ก็ถือว่า ชัดเจนมากนะครับเพราะว่าผมก็ได้มาจาก ชาวบ้านนะครับซึ่งเป็น เจ้าของมีดก็ถือว่าเป็นคนพื้นที่นะครับ ที่ได้มีโอกาสนำมาเพราะว่ามีดเล่มนี้ก็เก็บรักษาไว้ สืบสอบสอบประวัติมาแล้วนะครับก็เก็บไว้อย่างดีเลย นะครับจนสืบทอดมาถึงจันปัจจุบันนะครับก็ถือว่าโชคดีที่ ได้มีโอกาส นำมีดที่มีความสวยงามและคลาสสิกมาให้พี่น้องได้ศึกษาได้ชมกัน นะครับนี่ก็เป็นบริเวณภายนอกของมีดนะครับก็เป็น ไม้พยุง นะครับไม้พยุงก็ถือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน นะครับพยุง ดวงดวงที่ไม่ดีก็จะปรับทำให้ดวงดีนะครับ พยุงทรัพย์ทำให้เรา มีเงินมีทอง มีสิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิตนะครับเนี่ย ก็ นะครับด้วยความรักความศรัทธาต่อบารมีหลวงพ่อจริงๆ ผมจึงได้นำมาให้ พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชม บริเวณใบมีดเลยนะครับสวยงามมากๆเลย นะครับถ้า เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ขนาดเล็กนี้ก็ถือว่า หาได้ยากมากนะครับ หาแทบไม่เจอเลย วันนี้ก็ถือว่าพี่น้องโชคดีนะครับที่ผมได้มีโอกาสก็นำมา รีวิวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันอย่างทันทีนะครับผมก็จะเน้นซูมให้กับ พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ สัมผัสด้วยสายตาของพี่น้องเอง นะครับ เนี่ย นะครับ สวยงาม นะครับเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมขนาดปากกา นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงบ่ายๆนะครับก็มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน ได้ศึกษากันนำสิ่งดีๆมารีวิวให้ ได้สัมผัสนะครับซึ่งบารมีของหลวงพ่อเดิม นะครับเรา ไม่ได้ ไปลบหลู่หรือพาดพิงถึงใครนะครับก็ด้วยความรักความศรัทธาต่อบารมีของหลวงพ่อนะครับ สำหรับผมแล้วก็ถือว่า เทิดทูน สูงสุดนะครับด้วยบารมีของหลวงพ่อ นะครับเพราะว่าบางทีบางท่านก็มีคอมเมนต์มานะครับก็ หลายสิ่งหลายอย่าง นะครับอันนี้มันอยู่ที่ความศรัทธา และ ความเชื่อของท่านแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถไปบังคับท่านได้ เพราะว่าผมก็เหมือนที่ผมบอกแล้วประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเป็น ครู เป็นสิ่งที่เลอค่าสำหรับผมนะครับบารมีหลวงพ่อก็ทำให้เรา พบกับ ธรรมะคือความเป็นธรรมชาตินะครับ เราเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นเพราะว่านานาจิตตังเราก็ไม่สามารถบังคับใคร ได้นะครับ อันนี้มันอยู่ที่บุญและวาสนาจริงๆเพราะว่าคนที่ มีโอกาสที่จะได้มาครอบครอง วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะได้อันนี้ ถ้าท่านไม่มีความรักไม่มีความศรัทธาต่อบารมีของหลวงพ่อ ก็ถือว่ายากมากนะครับ คนเราต้องมีบุญมีวาสนา จึงจะมีโอกาสได้มาผ่านพบเจอในสิ่งดีๆ นะครับ นี่แหละวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำมา ซึ่งวัตถุมงคลที่มีความสวยงามเล็กเลอค่ามากๆนะครับมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันได้สัมผัส ได้ประจักษ์ด้วยสายตาท่านเองนะครับ นี่ทุกสิ่งทุกอย่างใช่หรือไม่ใช่ มันอยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องนะครับ พิจารณาศึกษาประวัติศาสตร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมี ที่มาที่ไป เพราะนั้นมันอยู่ที่ตัวท่านนะครับ เหมือนสุภาษิตที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน นะครับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเราต้องพึ่งพาตัวเอง นะครับ เมื่อเราพึ่งพาตัวเองแล้ว ถ้าเราประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราได้ก็คือความภาคภูมิใจ นะครับ นี่แหละนะครับเอาละวันนี้ก็ เนาะผมถือว่า เป็นอีกวันหนึ่งที่โชคดีที่ผมได้มีโอกาสนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกันได้ศึกษากันนะครับก็ขอรบกวนเวลาพี่น้อง อ่า ประมาณสิบกว่านาทีนะครับก็ไม่เกินนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ อ่า นะครับสัมผัสด้วยสายตาแล้วก็ ถือว่าเข้มขลังมากๆเลยนะครับเล่มนี้ ถ้าจะกล่าวถึงพุทธคุณนะครับบารมีของหลวงพ่อเดิมก็ถือว่าที่สุดของที่สุดอยู่แล้ว นะครับปกปักรักษาทำให้เราแคล้วคลาด ปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับ เพราะว่าคำว่ามีดหมอนะครับบางทีเราเจอกับวิบากกรรมต่างๆถ้าปัจจุบันโรคเราอาจจะกินยาแก้ปวดแก้ไข้อาจจะหายได้นะครับแต่ เขาเรียกวิบากกรรมนโรคต่างๆเราต้องใช้บารมี ของหลวงพ่อมาปกปักรักษานะครับสวดมนต์เจริญภาวนาชีวิตของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน นะครับเอาละวันนี้ นะครับ ก็สมควรแก่เวลาก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า ท้ายสุดก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ นะครับ จงดลบันดาลให้กับพี่น้องทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใด ถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้ว ก็ขอจง สำเร็จสมความปรารถนา จงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ